โอ้ไม่โดน สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับน้าแดงนะตัวนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับเพชรบุรี2นะครับเป็น นะ 4.5 เซนนะครับนานาลองมาดู action เลย น้ำหนักดีนะครับ ปั่นไม่ต้องเร็วนะตบน้ำ เสียงดังฟังชัด โอ้ไม่โดน ไม่โดนนะครับนะฮะ โอ้ มายังไงเนี่ย ทนเสียงเราไม่ไหว ครับเพชรบุรี2นะครับ ตกน้ำใช้ได้เลยนะกี้กัดไม่โดนนะ โอ้ยกัดไม่แม่นเลย นะครับ นะ มีเล้าๆนะครับตบเล้ามากนะ กัดทำไมไม่แม่น ปั่นช้าๆสบายๆสปินใช้ได้เลยนะตัวนี้นะ มี 3.5 และ 4.5 เซนนะครับเพชรบุรี2เน้นตบน้ำเลยนะครับ ตบเสียงดัง นี่ครับนะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพชรบุรี2นะครับสามเหลี่ยมนะครับรุ่นนี้นะ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ